สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่เจ็ดกันยายนนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่เกษตรกรหลายๆท่านได้นำไปปลูกแล้วก็ทำเงินได้พอสมควรนะครับนั่นก็คือต้นดอกสะเดาทวายครับหรือว่าสะเดานอกฤดูนั่นเองนะครับสะเดาพันธุ์นี้นะครับจะออกดอกก่อนสะเดาทวายหลายๆพันธุ์ที่ปลูกนะครับเพราะว่าผมก็ปลูกเทียบกันหลายๆสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้นะครับจะออกดอกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับหรือว่าช่วงต้นเดือนกันยายนก็จะเริ่มเริ่มออกดอกแล้วนะฮะออกดอกก่อนดียังไงใช่ไหมครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยนะครับออกดอกก่อนก็จะมีราคาครับถ้าออกช่วงช่วงเดือนปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาเนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยบาทเลยครับจะออกตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับออกเรื่อยไปนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาปีหน้าเลยนะครับดอกถึงจะหมดนะฮะปีหนึ่งจะได้เก็บดอกประมาณสัก ห้าหก เดือนเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าช่วงต้นต้นฤดูเนี่ยกิโลละสองร้อยบาทเลยฮะตัวนี้นะครับรสชาติดีครับไม่ขมเหมือนสะเดาตามบ้านทั่วไปครับจะออกขมขมมันๆนิดๆรสชาติคืออร่อยมากนะฮะนี่ช่วงช่วงต้นต้นฤดูกาลของสะเดาทวายช่วงกันยายนเนี่ยโลละสองร้อยบาทเลยครับคุณผู้ชมครับทางสวนเรานะครับขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดครับส่วนต้นตอนะครับจะเป็นต้นต้นสะเดาป่านะครับนี่สะเดาบ้านนะฮะสะเดาบ้านนะครับสะเดาบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่สะเดาทวายนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอ่อ เอายอดจากต้นสะเดาพันธุ์ดีนะครับที่ให้ดอกแล้วนะครับเอามาเสียบลงไปนะครับแล้วก็เลี้ยงอนุบาลสัก สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะครับถึงจะปล่อยให้เกษตรกรนำไปปลูกได้นะครับนี่เลยครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มองหาพืชหลบกระแสอีกตัวหนึ่งครับที่ปลูกแล้วนะฮะไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลยปุ๋ยเปยอะไรก็ไม่ต้องใส่ครับคุณผู้ชมคือปลูกง่ายมากฮะและที่สำคัญกิ่งพันธุ์เป็นกิ่งเสียบยอดครับจะ อายุยืนแล้วก็ทนมากครับ ถ้าเป็นกิ่งตอนนะครับปีที่หนึ่งปีที่สองไม่เป็นไรปีที่สามพอสะเดาเริ่มมีทรงพุ่มหนักใบเนี่ยครับพอลมมาฝนมาจะโค่นจะล้มละเนระนาดเลยครับแต่ตัวนี้จะมีรากแก้วของต้นสะเดาบ้านนะฮะซึ่งจะยึดเกาะกับดินได้ดีมากจะไม่โค่นจะไม่ล้มนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจปลูกนะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับลองปลูกดูครับสะเดาทวายพันธุ์นี้รับรองครับ ออกก่อนฤดูออกก่อนสะเดาพันธุ์ ต่างๆที่มีอยู่ปัจจุบันนี้แน่นอนครับผมว่าผมก็ปลูกเทียบเทียบกันหลายๆสายพันธุ์พันธุ์นี้ดีที่สุดเลยครับช่วงเดือนปลายปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนออกดอกแล้วครับกิโลละสองร้อยบาทครับท่านที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกิ่งพันธุ์ได้นะครับพอมีกิ่งพันธุ์ แบ่งปันให้ไปปลูกอยู่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ